ผู้ใดเป็นโลกน้องใหม่นะต้องเบิ่งและก็เฮ็ดตามนะสูตรนี้ใสดไใดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายผู้ใดเป็นโลกน้องใหม่นะต้องเบิ่งและก็เฮ็ดตามนะสูตรนี้สวยเจ้าใดนี่เป็นสูตรที่ใส้และได้ผลจริงนะ ผู้ใดเป็นโลกนี้ในระยะแรกๆระยะเริ่มต้นแบบเริ่มมีอาการคันๆหรือเริ่มมูตวัวตัวเองเป็นโรคแล้วถ้าผู้ใดเป็นแบบนี้นะเหตุสูตรดีเลยให้เบิ่งทุกขั้นตอนในการเหตุด,ดีๆนะในระยะเวลาที่เจ้าเหตุยานี้แล้วเจ้ากินยานี้อยู่นะ เจ้าต้องงดกินของดอกและกะของที่มีกินข่าวนี่บว่าสิเป็นสินไก่หรือว่าสีนปลาประมาณนั้นหละไปเบิ้งมาเอาตรงเห็ุเนี่ยอะไรไซผักอันีเดอร์ผู้ใดเป็นลูกน้องใหม่นะให้ไปไซผักอันีนเดอร์ ไปเก็บเอาผักตัวนี้อันนี้เขาเอิญผักแพลเดอร์เอาบลายดอกเอาประมาณนึ่งกำมือนี่แหละเอามาแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็หัดตามนี้เลย เมื่อตามมุนแล้วให้เติมน้ำสองแก้วลงไป ឲ្យកងឲ្យតែណាំមិនเด้อ ให้เหตุแบบนี้ดื่มเลยดื่มตอนเศร้าสองจอกตอนแรงสองจอกเห็ดแบบนี้ติดต่อกันประมาณสามวันนี่แหละแล้วเจ้าจะเห็นผลผู้ใดเป็นโลกน้องในนะอย่าลืมเอาสูตรี้ไปลองไซเดอร์อันนี้การันตีว่าได้ผลจริง